นี่น่าจะเป็น นะสมเด็จอินโดจีนถ้าไม่มีตังค์ผมก็ดูทุกวันครับแค่ดูและคอมเมนต์คุยกับผมมาเป็นเพื่อนคุยกับผมทุกวันผมก็ขอบคุณมากๆแล้ว นี่เห็นไหมพี่เดียวขอบคุณจากใจครับผมขี่มอเตอร์ไซค์วินครับโอเค แต่อันเนี้ย นะครับ นี่คือ พิมพ์พระเปิม นะแต่คำว่าพิมพ์พระเปิมอ่ะก็ เขามีประวัติกันมายังไงก็ ว่ากันไปแต่อันเนี้ยเป็นเนื้อสูตรวัดระฆังโดยแท้ นะสร้างปี85สมเด็จอินโดจีน นี่ เห็นไหมสูตรสมเด็จ นะครับขอบคุณครับพี่โกเมฆเอาว่าใครที่สะสมพระสมเด็จเนื้อสมเด็จโตปี85อินโดจีนเนี่ยนะพิมพ์เนี่ยหายาก ครับพี่ไพรัตน์ขอบคุณครับเนื้อพูนสวยงาม องค์เนี้ยเอา 9,000 เพราะถือว่าสมเด็จอินโดจีนปี85หลักพันเนี่ยไม่ใช่คุณค่าของพระสมเด็จเนื้อสมเด็จโต จริงๆต้องเป็นแสน แต่ตอนนี้คนเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันแล้วส่องกันแล้วแต่ในอนาคตคนจะต้องคิดได้ ใครได้ก่อนเก็บก่อน ก็เขาเรียกว่า มีโอกาสก่อน อันนี้เอา 9,000 นะครับ 9,000 บาทก็ อินโดจีนพิมพ์อื่นน่ะ ที่เจอบ่อยๆอ่ะ องค์ละ 5,000 10 องค์ 50,000 แต่สู้แบบนี้ องค์เดียวไม่ได้เพราะอะไรหายาก อ่ะโอเคอันนี้ถ้าใครเอาก็ 9,000 บาทนะ ไม่มีใครเอาก็ดีอยู่กับผมเนี่ยผมก็เท่ต่อไป ก็เล่นมาก็เพิ่งเจอองค์แรกอะครับ เนี่ยเล่นมาก็เพิ่งเจอองค์แรกที่ได้มานะ ก็เพิ่งเจอองค์แรกกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะดูก่อนว่ามีอะไร นะเดี๋ยวดูให้
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน